เจ้าสบายดี มาพบกับช่องของสาวลินเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวลินพามาเลาะตลาด ตลาดสวรรค์ชัยเนาะพี่น้อง ตลาดใหญ่สวรรค์ชัยอยู่สะหวันนะเขตเนาะ เฮาจะพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงปลาย บรรยากาศตลาดใหญ่เนาะ ตลาดชุมชน บ่อนคนมาซื้อเครื่องซื้อของอีหยัง มาหลายบ้านหลายเมืองมาพบกันเนาะ มันสิเป็นแนวใด เบิ่งกันเลย ก่อนอื่นแม่นเฮาสิพาไปเบิ่งอันฮ้านข้าวจี่ดังของเมืองสะหวัน ข้าวจี่เวียงฟ้าเนาะ เห็นบ่ทุกคนอยู่ฟากทาง เลียนคิวกันได้ขายดีกะด้อ ขายส่งขายย่อย มาซื้อถึงที่ก้อนหนึ่ง 8,000 กีบ นี่ละฮ้านข้าวจี่เวียงฟ้า คนรอคิวกันหลาย ข้าวจี่แซ่บเนาะ ใผอยากก็ต้องอดทน รอคิวกันซื้อข้าวจี่ ไก่ขายเป็ด ไก่เป็ดหลาย มีแต่ย่างเป็ดย่างไก่ ไก่เป็ดกะหลายเด้อ อยู่ตลาดใหญ่สวรรค์ชัยบ่อึด เป็ดไก่เลือกซื้อเป็นยางเป็นยาง นี่แม่นตลาดทางนอกเนาะ ตลาดขายอาหารสด
เอ้ย บ่แม่นร้านทอง
ເຮົາມີຊີມໃຫ້ພີ່น้อง ຊີມເບິ່ງກ່ອນเนาะ
เพิ่นขายกาแฟเนาะ
ตัวนี้ถุง 120,000 แม่ อันซื้อห้าแถมหนึ่ง
ซื้อห้าแถมหนึ่ง มันก็เผาผลาญให้หมด กระดูกสมอง
เพิ่นขายกาแฟเนาะ
เอาใหญ่ไปซื้อดี
โอ้ มันต้องสีนี่สีนั่นตัวนี้ ขาย บรรยากาศคนก็สิหลายแน่เนาะ เป็นตลาดเช้า ตลาดสวยๆ มาประมาณ 10 โมง 11 โมงก็หมดแล้ว คนมาเลาะ คือดักแด้ มีเท่าไหร่ยาย กิโล ขายเป็นอันนั้นบ่ เออ ขายเป็นกำ กิโล กำ 15,000 ส่วนหมากกล้วยดิบ ฮะ 4,000 10,000 สามอันนี่บ่ เออ ซื้อไม้แปก เขาฮ้องไม้แปกเด้อเนาะนี่ ไม้แปกเมืออ่อยไฟ เอาถุง มังกรใจ ใจแดงเนาะ อะโวคาโดหน่วยใหญ่ๆ อะโวคาโด หมากนาวถึกๆ นี่กระถุง 3,000 อันนี้ถุงหนึ่ง
โล 3 เลย 3 กำกะ 5,000
หมากนาวถึกๆ กระถุง 3,000 กีบ มีข้าวโพด 5,000 บ่ หมากเล่น ถุง 5,000 กีบ ป้า อันนั้นได้บ่
อัน มัด 10,000
มัด 10,000 แม่น เออ เฮาได้มัดหนึ่ง
จักตอนล่ะ
มัด 10,000 ปลาแดก ปลาร้าต้มสุก แต่สวยไปประมาณ 10 โมง 11 โมง 12 โมงเลย ถือว่าบ่มี เงียบได้ทางนี้ เป็นห้าง เป็นบ่อนทางขายอาหารสดเนาะ ขายของกินสุก ขายอาหารสด คนกะสิหลายแน่เนาะ ถือว่ามาฮอดนี่ สาวลินขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย